สวัสดีพี่น้องพ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้มา สิไปเก็บผักหวานพี่น้อง อยู่ในในสวนนี่ล่ะในสวนครัวน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะพริก หมากก็จากเบิดแน่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งใน หัวในสวน ต้นมะเขือก็กินหมากหลายเที่ยแล้วก็อยากตายแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันฝนเศร้าตกเริ่มสิ แห้งเหี่ยวแล้ว นี่ก็เป็นต้นข่า ต้นข่าปลูกไว้กำลังแตกก่อเลยพี่น้องงามๆ นี่เป็นข่าน้อย นี่เป็นข่าใหญ่ ต้นผักกระโดนก็มีพี่น้องกำลังปงยอดงามๆผักกระโดนน้ำ มื้อนี้เป้าหมายของยายมง นี่ก็คือสิมาเก็บ เก็บผักหวานพี่น้อง นี่ค่ะ ผักหวาน หัวกะสิปงพี่น้องปีนี้ปงแต่ก่อนหมู่ มีผักหวานอยู่ต้นหนึ่ง เก็บเบิดต้นนี่ก็ได้แกงอยู่เที่ยหนึ่งพี่น้อง กำลังปงยอด ปงยอดพอดีกำลังสิเก็บแกงยายมงก็สิมาเก็บไปไปถ้าแกงพี่น้อง ตอนนี้สีสวยๆจักน้อย เก็บไปแกงแรงแกงเที่ยงพุ่นล่ะพี่น้อง ฝากกันไปให้กันเป็นต้นบักนาว ก็เป็นหมากพอได้กินพี่น้อง อยู่ในกินกะหลายอยู่ในหัวในสวน อันนี้ก็เป็นผักกันตรง ก็เก็บยอดมันไปแล้วพี่น้องก็เหลือแต่ยอดน้อยๆมัน เก็บไปหนึ่งเก็บไปออมใส่เนื้อ ใส่ไก่กะแซ่บพี่น้องผักกันตรง เป้าหมายต่อไปใช่มุ่งก็คือสิเก็บ เลือกเก็บผักหวานล่ะพี่น้อง มาเด้อเก็บผักหวานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวานกำลังปรุงงามๆนี่พี่น้องยอดอ่อนๆ เก็บไปแกง ฮ้อนๆ มื้อแลงเถอะพี่น้อง เด็ดข้างเดียว มือนึงก็จับกล่องพี่น้อง กำลังอ่อนๆพอดีแกงเลย มาเด้อเก็บผักหวานซอยกันเด้อพี่น้อง ปงก้อนหมูเลยพี่น้องผักหวานปีนี้ แต่กินก้อนหมู เทิงปีร้ายพี่น้องกำลังแตกเลย เก็บไปรอบนึงแล้ว ค่ะงามๆเนี่ยผักหวาน สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ยายมงก็สิไปเก็บผักหวานต่อ ฝากกดติดตามให้ยายมงนำในเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ